สวัสดีครับคุณผู้ชม คนไทยหัวใจไม่ท้อวันนี้ครับ จะพาคุณผู้ชมมาพบกับผู้หญิงเก่งท่านหนึ่ง ที่กล้าคิดต่าง จนสามารถแตกลายธุรกิจของครอบครัวจนเติบโตขึ้นมาได้ครับ ถ้าอยากทราบว่าเรื่องราวของเธอเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามผมไปพบกับเธอครับ สวัสดีครับคุณโน้ตครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับคุณโน้ตขวัญชนกอมรธนานุบาลนะครับผู้ก่อตั้งบริษัท KAFBO จำกัดครับเมื่อสักครู่ที่ผมเดินเข้ามา ผมเห็นแมวน่ารักน่ารักคุณโน้ตชอบเลี้ยงแมวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมโอ้โหนี่เลี้ยงมาแต่ไหนแต่ไรปะครับ
ค่ะก็จริงๆมีเลี้ยงน้องหมามาก่อนแล้วก็มาเจอน้องแมวอะค่ะแต่คือน้องแมวเจอในงานพวกเพจเอ็กโปก็คือเป็นชื่อพี่ปาวานเป็นเหมือน
ครับ
ซี อี โอ ของเราอันนี้เป็นตัวจำลองนะคะเดี๋ยวจะจะไปเจอตัวจริงกันค่ะ
อ๋อที่เดินผ่านเมื่อกี้ถ้าเป็นสีขาวดำนี่คือปลาวาฬนะ
ใช่ค่ะเป็นซี
อ่า
อี โอ ของเราท่านประธานบริษัทของเราค่ะได้มาช่วงแบบแตกหลายธุรกิจพอดีแล้วก็เลยได้น้องแมวมาเลี้ยงตอบโจทย์กับธุรกิจเราตอนนี้
แตกลายธุรกิจจากธุรกิจของที่บ้านแล้วเดิมทีเดียวที่บ้านทำธุรกิจอะไรครับ
เออป๊าป๊าทำธุรกิจพาเลทกระดาษค่ะก่อนหน้านั้นคือป๊าป๊าเป็นเซลล์อะค่ะกล่องกระดาษลูกฟูกแล้วก็
อืม ครับ ครับ
เป็นเซลล์ที่แบบป๊าป๊าขายของเก่งมากแล้วป๊าป๊าก็เหมือนได้ไอเดียแบบเออป๊าป๊าก็อยากมีธุรกิจให้ลูกๆอนาคตโลกมันต้องรักโลกเขาก็เลยแบบปูไอเดียแบบเอออยากทำเป็นพาเลทพาเลทกระดาษลูกฟูกออกมาค่ะ
อืม ครับแล้วธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ช่วงเริ่มต้นมันก็คือมีปัญหาเหมือนกันนะคะก็คือแบบยากที่ลูกค้ามันจะเปลี่ยนจากไม้พลาสติกเป็นกระดาษเพราะเขาก็รู้ว่ากระดาษไม่แข็งแรงไงคนจะใช้ไม้พลาสติกคือไงก็แข็งแรงกว่า
ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งป๊าป๊าเขาเหมือนเป็นเซลล์ที่เก่งอะค่ะเขาก็แบบทำไงก็ได้คือเขาก็คิดแบบถ้าให้คนมาใช้พาเลทกระดาษทำยังไงเพราะเมื่อก่อนป๊าป๊าก็ใช้แบบเขาแบบใช้กล่องกระดาษลูกฟูกที่เกรดราคาถูกสุดเขายังขายด้วยว่ามัน protect ของยังไงมันได้กระดาษอะเขาบอกเลยนะรับน้ำหนักได้สี่ตันคนก็ไม่เชื่อเฮ้ยจริงเหรอพาเลทกระดาษป๊าป๊าเขาก็ต้องแบบทำการทดลองให้ดูว่าเออไอ้กระดาษเรามันรับได้นะมันแข็งแรงเท่าไม้กับพลาสติกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบปฏิรูปแบบเออแล้วอย่างพลาสติกคนเขากลัวแบบว่าถ้าโดนน้ำมันก็จะแบบ
อืม ครับ ยุยอืม
ยุ่ยกระดาษป๊าป๊าเขาก็มีวิธีแบบเอ้ยกระดาษเราก็ทำได้โดยการทาเหมือนแว็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบกันน้ำป๊าป๊าเขาก็แบบเหมือนคิดพัฒนาการแบบไปเรื่อยๆอะไร
ครับ แต่แต่ก็โอเคก็ดำเนินไปได้ดี
ใช่ค่ะก็ค่อยๆมันก็ มีแบบเหมือนก็มาช่วยกันแล้วก็ประกอบกับมีช่วงหนึ่งคือมีปัญหาป๊าป๊าก็รู้ว่าเป็นมะเร็งระยะสี่อะค่ะ
อืมครับ
ก็แบบเหมือนก็เรียกพี่นัทกับโน้ตแต่ในตอนนั้นคือมีพี่นัทอะก็เรียนต่างประเทศโน้ตก็ไปอยู่ต่างประเทศพอป๊าป๊าว่าแบบอาการไม่ค่อยดีอะก็เหมือนเรียกตัวทั้งที่จริงๆโน้ตก็แบบเหมือนยังแบบเหมือนต้องรีบพอจบปุ๊บรีบกลับมาแล้วก็ใจหนึ่งจริงๆเราไม่ได้ชอบงานโรงงานเลยเราแบบเหมือนแบบไม่ใช่สไตล์จบภาพยนตร์มาแล้วก็
อืม ครับ อืม คนละทางกันเลยฮะ
คนละทางอะยังไปเรียนถ่ายรูปก็ยังคิดว่าเออฉันจะทำงานแบบแบบ photo หรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่อยากจะทำงานโรงงานแต่ด้วยความที่แบบมันเป็นแบบไฟบังคับอะค่ะที่เราต้องทำว่าแบบเออพ่อเราไม่มีใครดูแลแล้วก็มีพี่มาช่วยแล้วพี่เขาก็เรียกเรามาช่วยเราก็เลยมาดูเรื่องแบบช่วยป๊าป๊าการตลาดช่วยด้านรูปถ่ายทำโบชัวแคตตาล็อกให้ป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็กลายเป็นกลับมาทำด้วยกันสามคนลูกสองและคุณพ่อด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วแต่จริงก็มีปัญหาประสบปัญหาแบบน้ำท่วมช่วงปีน้ำท่วมก็ต้องย้ายโรงงานพอดีตอนเมื่อก่อนสมัยก่อนโรงงานอยู่ตรงรังสิตคลองสองคือมันท่วมหนักกระดาษคือเสียหายหมดเลยย้ายโรงงานเลยค่ะแล้วก็ต้องย้ายไปแบบสมุทรปราการแล้วก็ประสบกับช่วงน้ำท่วมประปาก็เป็นช่วงอาการไม่ดีก็ประปาก็เสียแล้วด้วยความที่ตอนนั้นเรายังเด็กเมื่อย้อนกลับไปแบบสิบกว่าปีสิบห้านั้นเราเพิ่งจบมายี่สิบกว่าๆแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เขาเคยทำเขาจะเหมือนแบบไม่ค่อยเชื่อมั่นก็แบบลาออกกันไปเยอะก็คือเขารู้สึกว่าเหมือนเด็กสองคนเนี้ยไม่น่าจะทำได้ก็จะไม่ค่อยแบบเหมือนบริษัทกำลังคิดจะไปต่อดีหรือยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหพูดถึงก็เจอปัญหากันเยอะเหมือนกันนะครับ
ปัญหาหนักค่ะแต่มันก็คือเหมือนเป็นการคัดคนนะคะแบบเออคนที่อยากทำกับเราจริงๆก็มีก็ รับเท่าที่เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยแบบปรับปรับไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วคุณนุชเองต้องมาทำงานที่อาจจะไม่ตรงสายที่เรียนรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ก็ตอนแรกก็แบบเหมือนแบบเออไม่ชอบอยู่แล้วแหละงานที่โรงงานแต่เราก็พยายามแบบหาแรงบันดาลใจว่าเออทำแบบอยากทำงานดีไซน์ก็แบบเราก็ไปหาพวกหนังสืออะค่ะที่ทำเกี่ยวกับแบบ cardboard กระดาษลูกฟูกงานดีไซน์ที่มันสามารถแปรรูปอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยพอดีเราก็แบบไปเจอหนังสือต่างประเทศเราก็นั่งดูเราก็ชอบเออคุยกับที่บ้านอยากทำงานที่มันแบบไม่ใช่ตัวตัวงานโรงงานอุตสาหกรรมแต่เป็นงานแบบ niche market แต่ใช้งานแบบ product กระดาษลูกฟูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ไอเดียจนเราก็แบบเออบอกพี่นัทเราอยากทำงานแบบเออของเล่นแมวแบบดีไซน์อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเรื่องสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้วไอ้ของที่ลับเล็บแมวเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบเรียบๆเลยไม่มีความแบบสวยงามอะไรเงี้ยบางครั้งของแบบสัตว์เลี้ยงเขาก็จะเก็บไว้ที่หลังบ้านนะคะเราอยากให้แบบเหมือนออกแบบเพื่อเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในห้องรับแขกใครมาเจอเออแบบมัน
ครับ ครับ อืม
ควรโชว์ด้วยกันอะไรเงี้ยอยากให้
อ๋อได้เป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยครับ
จุดเริ่มต้นค่ะก็แบบจุดเริ่มต้นเลยแบบเหมือนแบบพอเราได้หนังสือว่าจริงๆอ่ะไอ้หนวกกระดาษที่เราหนังเราไปเจอมันออกแบบได้เยอะเลยนะไอ้กระดาษลูกฟูกหนึ่งแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์โต๊ะกระดาษเก้าอี้กระดาษอะไรเงี้ยค่ะรวมไปถึงแบบเราเห็นทั้งโลงศพกระดาษเรายังเคยคิดว่าเออพี่นัทโลงศพกระดาษนี่ก็ไอเดียดีแล้วก็ รวมไปถึงแบบ product เด็กบ้านกระดาษ ซึ่งเราก็มีหลังๆก็เริ่มทำตอนนั้นเราเริ่มจากอันแบบเออใกล้ตัวก่อนเพราะเราอ่ะชอบสัตว์เลี้ยงเลยพี่นัทอยากขอแบบออกแบบเป็นสินค้า
ครับ
product สัตว์เลี้ยงเป็นที่ลับเล็บแมวได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะพี่นัทก็แบบอ่ะลองมาดู
อืม โหแล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่เริ่มทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจุดเริ่มต้นของนนได้คอนเซ็ปต์มาไอเดียคือนนอยากเป็น Happy Home Happy Cat ก็คือความสุขของแมวความสวยของบ้านนะคะเป็นไอเดียเพื่อแบบในการตอบโจทย์เวลาออกแบบ
ครับ
product สินค้าของเราไปเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อนี่นี่เองครับที่ว่าแตกลายธุรกิจของธุรกิจของครอบครัวก็เป็น
ค่ะ
Happy Home Happy Cat
Cat ค่ะ
ชักอยากเห็นแล้วครับว่าเป็นยังไงฮะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหดีครับพาไปดูหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ห้างแว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า เจ็ดสิบ ปี
เนี่ยค่ะพี่เจอรี่คอลเลกชันของ
ครับ
Nine Lifer ค่ะที่ออกแบบมาเป็นคอลเลกชันแรกของ KAFBO ค่ะ
Nine Lifer
ค่ะ
คืออะไรครับ
Nine Lifer ก็คือเราออกแบบคือจริงๆอ่ะแมวมันเหมือนมีเก้าชีวิตใช่ไหมคะเราก็เลยออกแบบชื่อแบบคอลเลกชัน
ครับ
Nine Lifer ให้แมวมีเพื่อนเก้าแบบเป็นเพื่อนเล่นกับแมวค่ะก็คือเราออกแบบเป็นดีไซน์กับฟังก์ชันตอบโจทย์ก็คือให้แมวไว้ลับเล็บและยังมีฟังก์ชันก็คือเราเอาสามารถโชว์ไว้ที่ห้องรับแขกหรือเป็นแบบของตกแต่งบ้านได้ค่ะแล้วก็มีเพื่อนกับแมวเก้าแบบ
อืม อ๋อ ครับ
fox จิ้งจอกนกฮิปโปวอรัสหอยทากไก่แล้วก็หนูปลาวาฬกบ
อ่า โอ้โหก็พูดง่ายสิ่งมีชีวิตทั้งเก้าที่จะมาเป็นเพื่อนแมว
เนี่ยค่ะ เพื่อนกับแมวด้วยค่ะ
แต่เจ้านี่ครับไม่เหมือนชาวบ้านเลยครับอันนี้ตัวใหญ่อะฮะ
<laughs> อันนี้ตัวใหญ่เลยค่ะตัวนี้ตัวนี้คือราคาพิเศษไซส์ใหญ่ก็พันหกเก้าสิบราคาสูงเหมือนกันค่ะตัว
ครับ โอ้ ราคาเอาเรื่องเหมือนกันเลยนะครับ
เอาเรื่องค่ะคือตอนแรกเนี่ยที่บ้านก็แบบเหมือนสบประมาทเลยค่ะว่าเฮ้ยทำมาขายไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบเฮ้ยลองดูนะมามาอะไรเงี้ยแบบบอกที่บ้านที่บ้านแบบเออจะขายได้เท่าไหร่เสร็จก็กระดาษอะไรเงี้ย
อืม อ๋อตั้งราคามาพันหกเก้าสิบเสร็จปุ๊บ
พอพันหกใช่ที่บ้านไม่โอที่บ้านเขาไม่เห็นด้วยว่าจะขายได้แต่เราก็ลองไปออกงานนะคะ
ไม่เห็นด้วย แอบกังวลไหมครับ
ก็มีความกังวลเล็กๆแต่ก็อยากลองดูว่าเออเราอ่ะจะทำได้ไหมจะขายได้ไหมก็เลยไปออกงานเอาไปวางกับพื้นแบบเหมือนเป็นงานแบบตลาดนัดอะไรเงี้ยแล้วลองไปขายปรากฏว่าแบบวันนั้นขายหมดเกลี้ยงที่บ้านเขาก็เลยทำแบบเออรู้สึกว่าเฮ้ยมันขายได้นะเขาว่าเออขอโทษที่ตอนแรกสบประมาทว่าขายไม่ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ขายออกหมดเราผลิตมาแค่แบบยี่สิบตัวแรกอะไรเงี้ยก็คือขายออกหมด
ครับ นี่ โหนี่พอขายยี่สิบชิ้นได้นี่เราทำต่อเลยไหมครับ
ก็ทำต่อค่ะก็เริ่มแบบมี เออลูกค้าทางออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไปได้มันเริ่มมีความเติบโตเราก็เลยรู้สึกว่าเออหรือเราจะเปิดบริษัทในการที่แบบจะได้มานั่งทำตัวเนี้ยได้เต็มตัวก็เลยแบบไปเริ่มแบบจัดตั้งบริษัทอะค่ะใช่
ครับ อืมตอนนั้นปีอะไรครับ
เออตอนนั้นปีสองพันเริ่มจัดตั้งบริษัทสองพันสิบสี่ สิบปีที่แล้วอะค่ะใช่
อืมสิบปีที่แล้วก็เลยเดินหน้าโฟกัสเต็มที่เลยครับ
เดินหน้าโฟกัสเต็มที่แล้วก็ไปออกงานแบบพวกงานสัตว์เลี้ยง Pet Expo ออกงานต่างๆอะค่ะ
ครับโอ้
เพื่อจะแบบพยายามขยายสินค้าตัวนี้ต่อไปค่ะ
ก็เอาปลาวาฬไปขายอีก
ใช่
ครับ
ค่ะแล้วก็ได้ปลาวาฬกลับมาค่ะ
อืม อ้าวคืออะไรครับเริ่มขายไม่ดีเหรอครับ
ก็ อ๋อไม่ค่ะได้แมวชื่อปลาวาฬกลับมาเป็นตัวเนี้ยเลยค่ะน้องแมวไปเจอที่งาน
อ๋อ
Pet Expo ค่ะ
แมวชื่อปลาวาฬโอ้โหพอดีกับตัวผลิตภัณฑ์ของเราด้วยฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ไปเจอกันได้ไงครับ
ก็คือเหมือนตอนนั้นเขาก็มีแบบแมวตัวเนี้ยกำลังหาบ้านเขาก็เลยบอกเออนั้นขอพี่ฝากพี่ปาวานมาไว้กับเราก่อนแล้วแล้วเขามาเขาก็มานั่งท่าเนี้ยแล้วก็ช่วยเป็นพรีเซนเตอร์คือวันนั้นอะปาวานมานั่งปาวานตัวเนี้ยขายได้หมดเลยเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถูกชะตาน้องปาวานมาก
ครับ อืม แมทกันเลยนะฮะ
match กันมากแล้วเขาก็บอกเอออย่าเอาปาวานกลับไปคืนให้เจ้าของใหม่เราก็ยังบอกเอ้ยเสียดายจังเลยอยากเลี้ยงอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
แล้ววันที่สองก็ไม่ได้มีอะไรก็ก็ยังขายของอยู่ก็มีเจ้าของแบบที่เขาแบบมาเป็นคล้ายๆแบบคนกลางว่ายังสนใจรับอยากเอาน้องปาวานไหมเราก็บอกว่า
อ้าวทำไมครับ
เออเราเอ้าเราไม่เขาไม่อยู่บ้านนั้นเขาบอกอ๋อเขาบอกว่าน้องปาวานนิสัยไม่ดีฉีดสเปรย์ทั่วบ้านเลยเขาแบบเลยต้องหาเจ้าของใหม่เอาไหมแค่แลกกับถุงอาหารกระสอบถุงใหญ่ถึงถุงเราก็เลยบอกว่า
อื ม ครับ <laughs> เอา เอาอาอาหารแลกแมว
ใช่ใช่เราก็บอกได้เลยอยากอยากได้พอดีแต่ตอนนั้นเราก็มีความกังวลเพราะเราเลี้ยงหมาค่ะเราก็แบบเอ๊ะจะอยู่กันได้ไหมแต่เราก็รู้สึกถูกชะตาเอ๊ะเอามาละอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นพอพี่ประวันวันนั้นมาก็คือกลับบ้านไปเรียบร้อยนิสัยดีเล่นเป็นพรีเซนเตอร์ทุกวันนี้ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ครับ ครับ
KAFBO ทุกคอลเลกชันก็จะมีรูปพี่ประวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ผมว่าเป็นความบังเอิญที่มัน match กันมากเลยนะครับ
ใช่ match กันมาค่ะ
เบ็ดเสร็จที่เริ่มทำปลาวาฬที่เป็นกระดาษนี่กี่ปีนะครับ
จริงๆก็คือเนี้ยน่าจะสิบปีปีที่สิบเอ็ดแล้วอะค่ะใช่ใช่
เข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วก็มาเจอปลาวาฬที่มีชีวิต
วาน ปีปีปีที่ประมาณสองพันสิบสี่ สองพันสิบสามเริ่มทำอะค่ะใช่
อืมก็เป็นคู่กันมาโอ้โหนี่จากวันแรกจนถึงวันนี้ก็สิบเอ็ดปีแสดงว่าคอลเลกชันน่าจะมีหลากหลายเลยมั้งครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
อยากเห็นนะครับว่าคอลเลกชันอื่นเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังให้น้องๆเตรียมให้อยู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นพาขึ้นไปข้างบนไปเจอทีมออกแบบของโน้ตเองค่ะ
ครับ อ๋อไปดูทีมออกแบบก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูตัวสินค้าค่ะ
อืม อยากเห็นเลย
อันนี้ก็คือเป็นทีม
ว้าว ครับอืม
ดีไซน์ของโน้ตนะคะห้องทำงาน
นี่คือห้องทำงานที่รวมเขาเรียกคนที่ทำงานทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ครับ อยากรู้เหมือนกันครับเวลาเขาออกแบบผลิตภัณฑ์หรือสินค้านี้น้องๆเขาสามารถออกแบบกันเองได้เลยป่ะครับ
ค่ะก็คือจริงๆหลักๆก็จะมาไอเดียจากของโน้ตก่อนแล้วก็โน้ตก็จะมาคุยกับทีมน้องๆมาช่วยกันออกแบบค่ะซึ่งน้องโน้ตคนนี้ก็คือจะจบแบบ
ครับ ครับ
Product Design มาก็จะเป็นแบบเหมือนคู่หูช่วยเวลาเราออกให้ไอเดียไปน้องเขาก็จะมาช่วยกันคิดกันว่าเออจะทำแบบพับอะไรยังไงค่ะ
อืม อืม อ๋อเราคิดนี่เขาสร้างภาพ
ใช่ค่ะก็คือเป็นแบบเหมือน
นี่
Product เช่นเรามีไอเดียเช่นตอนนั้นบอกเออจะทำตัวศาลพระภูมิอะไรเงี้ยค่ะน้องก็บอกเออน้องพี่อยากได้แบบแล้วก็มี
<laughs> ครับ
reference มาคุยกันแล้วน้องก็บอกเอออยากเอาแบบโครงยังไงพี่โน้ตประกอบอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมาคุยประสานคุยงานกัน
อืม โอ้แล้วอย่างท่านนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้องเบนก็จะเป็นแนว graphic design ค่ะก็คือจะช่วยงานพวกเวลาเราทำ
ครับ
product เสร็จแล้วเขาก็จะทำงานกราฟิกว่าเออออกแบบ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นทีมงานกราฟิกค่ะ
อืมครับ อยากรู้ครับคุณโน้ตครับเวลาที่เรามีความคิดไอเดียขึ้นมาที่จะทำผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ยฮะเรามีหลักในการออกแบบยังไงไหมฮะ
ค่ะ ก็คือหลักแรกๆอ่ะเราก็ต้องหนึ่งศึกษาพฤติกรรมของแมวว่าแมวชอบอะไรซึ่งเรารู้ว่าแมวมันชอบลับเล็บชอบนอนอยู่ในกล่องกระดาษรู้สึกมันจะตอบโจทย์กับแมวแล้วก็
ครับ
พอเราได้ไอเดียแล้วว่าพฤติกรรมแมวเป็นไงเราก็อยากแบบคือคิดเป็นคอนเซปต์อะค่ะว่าอยากให้เป็นแต่ละคอลเลกชันซึ่งของสินค้าเราจะมีคอลเลกชันมาเรื่อยๆเลยเพราะว่าเป็นไอเดียในการคิดคอของการออกแบบ product อะค่ะ
ครับอืมแสดงว่าต้องรู้จักแมวเชิงลึกทุกคนมาต้องรักแมวแหละ
ใช่ค่ะแล้ว
ใช่ไหมครับจะได้เข้าใจแมว
ใช่ค่ะ
คุณโน้ตครับตอนที่ออกคอลเลกชันออกมาปุ๊บมาเสียงตอบรับจากตลาดค่อนข้างดีเลยหลังจากนั้นเรามีการกลับมาเตรียมทำในเรื่องของการตลาดไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็คือโน้ตเริ่มต้นเลยค่ะตอนแรกเป็นแบบทำออนไลน์เลยเราไม่ได้มีร้านหน้าร้านอะไรอย่างนี้ค่ะก็เริ่มไปตลาดออนไลน์แล้วเราก็เริ่มแบบออกงานแฟร์ต่างๆเช่นพวกงาน
อืม ครับ
big งานสไตล์อะไรเงี้ยค่ะเพื่อเจอแบบลูกค้าส่งออกอะค่ะก็อยากเริ่มแบบเอออยากได้ลูกค้าต่างชาติก็ไปออกงานค่ะ
อืม โอ้เป็นไงบ้างครับเสียงตอบรับจากตลาดเมืองนอกอะ
คือคือดีมากเลยลูกค้าต่างชาติให้ความสนใจแบบญี่ปุ่นอเมริกาแต่ปรากฏแบบพอเขาติดต่อเรามาเราไม่รู้ศัพท์เทอมเลยเลยแบบเอ้ยขอราคา
อืม
เอฟ โอ บี ขอราคาแบบส่งออกซึ่งเราก็งงว่าเอ๊ะเราก็ทำราคาอย่างนี้ไปแต่เราไม่เข้าใจเราก็แบบเหมือนแบบพอลูกค้าตอบแล้วเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราไม่ได้ลูกค้าเราก็เลยแบบเสีย self เรา
มันเหมือนมันหยุด
ใช้อยู่แบบเอ๊ะมันต้องยังไงก็เลยแบบต้องไปเรียนเรียนด้านการแบบส่งออกว่ามันต้องแบบมีศัพท์มีเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชะงัก อา ครับ อ๋อแก้ปัญหาด้วยการไปเรียน
ใช่ใช่
ไปไปเรียนนี่ก็ใช้เวลาไหมครับ
ก็ใช้เวลาแบบสักพักแบบเขาจะมีหลักสูตรของแบบทางกรมส่งเสริมการส่งออกเราก็เลยไปนั่งลองเรียนนะคะก็แบบใช้เวลาสามเดือนก็จะรู้ศัพท์รู้อะไรอย่างนี้มาก็อ๋อรอบต่อไปปีที่สองก็เลยไปอีกรอบแล้วก็คราวนี้เออเขาพูดอะไรมาเราเข้าใจแล้วว่าจะส่งออกยังไงใช้เออศัพท์เขาเรียกว่าอะไรอ๋อ
ครับ อืม ครับ
เอฟ โอ บี ราคาอะไรไง Ex Work ราคาจากโรงงานเราก็เริ่มอ๋อเข้าใจแล้วแล้วก็
อืม อืม
เริ่มแบบเออเวลาจะดีลกับธุรกิจมันต้องยังไงอะไรเงี้ยก็เริ่มมีความแบบเข้าใจมากขึ้นนะคะ
อืมก็เลยได้มาเห็นเบื้องหลังการทำงานที่แต่ละคนขมักเขม้นเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ก็คือแบบทีมงานของโน้ตทั้งหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะลงไปข้างล่างนะคะคิดว่าน้องๆน่าจะเตรียม
นะ
product ให้เรียบร้อยที่ไว้โชว์ข้างล่างนะคะ
โอ้โหดีอยากเห็นเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไปทางไหนครับทางนี้ไหมฮะ
ค่ะทางนี้ค่ะ
ครับ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคอลเลกชันอันนี้ชื่อ Home Collection ค่ะ ก็เป็น
ครับ
คอลเลกชันที่เป็นแบบเหมือนตัวแบบคลาสสิกของเราขายดีทำมา
ครับ
อันนี้ก็หลายปีเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็คือคอนเซปต์เราเหมือนคล้ายๆแบบแนวเลโก้อะค่ะ เอามาประกอบเป็นชิ้นยังไงก็ได้
อืม
อันนี้จะออกมาเป็นแบบพระราชวังก็ได้ หรือจะเป็นแบบเป็น step สองชิ้นสามชิ้นแล้วแต่เจ้าของจะประกอบให้น้องแมวอะค่ะ
อ๋อ จะซื้อเยอะซื้อมากแล้วแต่ว่าพื้นที่บ้านเลยฮะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
อ๋อตัวนี้ขายดีเลยฮะ
ตัวนี้ขายดีบางครั้งลูกค้าก็จะแบบเหมือนเอาไปประกอบชิ้นสองชิ้น
ครับ
แต่ตัวที่ขายดีจะเป็น shape นี้กับ shape M เนี่ยค่ะใช่
ครับแสดงว่าไม่น่าจะซื้อแค่ชิ้นเดียว
ใช่ค่ะเขาก็จะแบบเหมือนซื้อค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆบางคนก็ซื้อว่าเอออย่าซื้อสองชิ้นสามแล้วก็มาเรื่อยๆจนกลายเป็นลูกค้าประจำก็คือซื้อครบทุกชิ้นเลยค่ะ
ครับ ครับโอ้โหนี่ยืนอยู่นี่เห็นมีอันนี้สารนี่ติดจุเอี้ย
ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่งคอลเลกชันปีที่แล้วล่าสุดเลยก็เนี่ยเพิ่งผ่านมาช่วงตรุษจีนตัวนี้ก็ขายดีแล้วก็ศาลพระภูมิ
ครับ ครับ อืมปีหนึ่งหลายคอลเลกชันไหมฮะ
จริงๆก็คือค่อยๆทยอยแต่อย่างน้อยจะพยายามจะออกอะทุกแบบทุกปีอะค่ะแต่ก็จะทำไปเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเราจะออกมากลายเป็นแบบพวกกล่องกระดาษเป็นแบบสีน้ำตาลไอ้ตอนที่ออกมาแรกๆที่เป็นรูปปลาวาฬกับอย่างเงี้ยมันจะแบบเหมือนเราขึ้นอยู่ว่าเราแบบได้ส่งออกอะค่ะพอส่งออกปุ๊บสินค้าเรามันราคาแบบแพงหนักค่าส่งมันเบากี้เราก็เลยแบบเปลี่ยนการดีไซน์ว่าเราต้องเป็นแนวแบบพับกระดาษให้มันน้ำหนักเบาก็เลยเริ่มออกออกแบบแบบตัวปราสาทที่พี่เจอรี่เห็นอย่างเงี้ยค่ะเมื่อแบบพับกล่องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ อืม ครับ อืม อ๋อครับ อืมอ๋อเราสามารถพับง่ายคือ
ใช่
สะดวกเรื่องการขนส่ง
ใช่ค่ะแล้วก็ปรับเปลี่ยนลักษณะจากที่มันเอากระดาษมาอัดเราก็เริ่มปรับเป็นแค่เป็นแบบเป็นเรื่องการ
อืม ครับ
folding การพับให้เพื่อแบบขนส่งง่ายแล้วก็เริ่มแบบ
อืม
พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ
และฮีโร่เหรอครับสินค้าที่ขายดีที่สุดคือ
ตอนตอนที่ล่าสุดตอนนี้คือศาลพระภูมิคือปังมากแล้วก็พอเราไปได้
อันไหนครับ ครับ อืมครับ
collab กับกูต้าสตอรี่แล้วก็เลยเขาแบบเหมือนไปทำไวรัลคลิปไวรัล
ครับ
TikTok คือทุกคนก็จะแบบช่วงขอหวยออกทุกคนก็จะเอาแมวเข้าไปในนี้ก็ขอหวยน้องแมวอะไรกันกลายเป็นแบบรุ่นที่ขายดีมากอันนี้ก็แบบออกแบบหลายพันเลยอะค่ะ
ครับ อ่า โอ้โห
ใช่รุ่นนี้แล้วก็หลังพอช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเราก็เลยออกคอลเลกชันเป็นติจูเมียวเนี่ยค่ะก็
ครับ
ขายดีช่วงตรุษจีนคือ
เล็กตีจูเมียว
ใช่เรียกติจูเมียวไม่ใช่ติจูเอียนะคะเป็นติจูเมียวก็คือคารวะท่านคือมันมาจากปัญหาคือแมวเคยเห็นแมวอยู่ศาลพระภูมิอันนี้แมวบางครั้งใครที่มีติจูเอียก็แมวก็จะชอบไปกินน้ำชาเราก็เลยแบบออกแบบมาเป็นอันนี้ให้น้องแมวแล้วก็คือขายดีช่วงตรุษจีนคนก็เอาไปทำแบบคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่า อืม ครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเดินทางมาถึงจุดนี้ที่มีสินค้าออกมาหลากหลายแบบอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอืม
เยอะมากตอนนี้คือออกแบบทั้งแบบศาลพระภูมิแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดก็จะเป็นแนวพวกรถอะค่ะพอดีรถออกแบบครบรอบสิบปีก็เลยออกแบบเป็นแบบรถบัสกับ
อื ม
product สินค้าเราต่างๆค่ะ
หาเห็นแล้วแอบชื่นใจแทนเลยครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คุณโรจน์ครับ เริ่มทำธุรกิจมาก็สิบเอ็ดปีวันที่เราเริ่มคลิกแตกยอดต่อยอดธุรกิจของเราคิดไหมครับว่าวันนั้นน่ะมันจะมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
support ธุรกิจของครอบครัว
คือตอนแรกอะโน้ตก็คิดแค่เหมือนเอากระดาษลูกฟูกของที่บ้านเนี่ยแหละแค่มาต่อยอดอยากทำ
ครับ
product ของเราจากนั้นเราก็แบบว่าเราทำมาเรื่อยๆเรารู้สึกเออมันก็ช่วย support ซึ่งกันและกันนะคะพี่เราก็แบบเหมือนยังเคยมาขอบคุณเราว่าเออโน้ตมันมีช่วงหนึ่งพี่นัทเขาก็ไม่ค่อยมีงานผลิตแล้วเราก็มีสินค้าที่แบบศาลพระภูมิขายดีมากอะไรเงี้ยก็ให้พี่นัทนะว่าเออมันก็ช่วยพี่เหมือนกันในการที่
อืม อืม
support ซึ่งกันและกันในช่วงที่พี่เขางานก็น้อยแล้วเราก็มาช่วยเออพี่ก็ช่วย
อืม
support product ที่เราอยากจะทำได้
ธุรกิจแน่นอนครับมีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีปัญหาเยอะเลยค่ะก็คือช่วงเริ่มแรกตอนเราทำอ่ะเราก็มีเหมือนแบบไปออกงานต่างๆเราก็มีโดนพวกก๊อปปี้สินค้าแบบเหมือนกันไม่ว่าจะเอารูปภาพเราไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเช่นแบบโอเคเราโดนก๊อปปี้เราก็เลยต้องไปจดสิทธิบัตรออกแบบแบบทุกอย่างกันเอาไว้ก็มันก็คือช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วก็สินค้าจากจีนก็มาเยอะละที่ลับเล็บของจีนก็ราคาถูกเลยอะถ้าเทียบกับเราคือของเราก็ราคาแพง
อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม โหทำไงอะฮะ
เราแต่เราก็รู้สึกว่าเราซื้อด้วยดีไซน์คุณภาพแล้วก็ฟังก์ชันของเราว่าเออของเราผลิตที่ประเทศไทยนะของเรามันคุณภาพดีแข็งแรงถ้าใครได้มาจับเนื้อกระดาษเราจะรู้เลยเอ้ยมันแข็งแรงจริงๆอะค่ะเราก็ต้องยึดมั่นในเรื่องคุณภาพแล้วก็ดีไซน์ของเราค่ะ
อืมอืม ก็เลยโฟกัสที่จุดแข็งที่เรามีฮะอ๋อโหพูดถึงปัญหาอุปสรรคก็เยอะเหมือนกันนะครับโอ้โหเคยมี
ใช่ ค่ะ ค่ะ
feeling รู้สึกท้อบ้างไหมครับ
อุ๊ยมีเลยค่ะก็ช่วงแบบตอนตั้งท้องอะค่ะก็แบบเหมือนช่วงแบบเหมือนเราก็คิดว่าจะทำดีต่อหรือมันเป็นช่วงที่ดาวๆเหมือนกันแล้วก็ประกอบกับลูกน้องก็เริ่มออกกันไปแบบเหมือนเขาก็จะไปเรียนต่อไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหลือแบบเหมือนพอพนักงานน้อยปุ๊บเนี้ยเราก็รู้สึกหรือเราไม่ทำแล้วประกอบกับมีลูกหรือเราจะเอามาเลี้ยงลูกแล้วเราแบบเหมือนจะหยุดหยุดตอนนั้นนะคะก็กำลังคิดว่าแบบจะแบบไม่ทำงานแล้วก็หยุดเลิกแล้วมันเป็นช่วงที่ดาวประกบกับเรารู้สึกเอ้ยเราสร้างมาขนาดนี้แล้วก็
ฮะ อืม อืม
ลองไปถึงว่าดาวก็ถือว่าเป็นพักไปละกันก็แบบพักไปก่อนแล้วก็พอแบบทุกอย่างเราโอเคกลับมาเราก็มากลับมาเริ่มต้นอีกรอบก็ยังไปเรื่อยๆค่ะแต่ก็เคยมีท้อแบบเฮ้ยฉันไม่อยากทำแล้วแบบอยากเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อืม อืม มีใช่ไหมครับ คุณโน้ตครับเวลาทำธุรกิจเวลาเราเจอปัญหารุมเร้าเข้ามา วันนั้นเรานึกถึงอะไรทำให้เราเดินต่อได้ครับ
ก็จริงๆน่าจะนึกถึงป๊าป๊าเราเลยอะค่ะเพราะว่าแบบเหมือนป๊าป๊าเราอะก็เราเห็นตอนที่เราเด็กๆป๊าป๊าเราทำงานหนักเพื่อเรามาตลอดแบบไปขายของเป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนป๊าป๊าเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบแรงบันดาลใจให้เราแบบเออสู้ทำต่อไปเพราะว่าเหมือนป๊าป๊าเขาสร้างโรงงานให้เราแล้วแล้วเราก็เหมือนแบบอยากแบบทำให้มันดีเหมือนที่ป๊าป๊าเคยทำอะค่ะก็เหมือนแบบทำให้เรามีแรงฮึดสู้ไปต่อค่ะ
วันนี้ผมได้เห็นถึงความรักความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกันของคนในครอบครัวอมรธนานุบาลที่ช่วยกันต่อยอดธุรกิจจนประสบความสำเร็จครับถึงแม้จะต้องพบกับปัญหาและอุปสรรคมากมายแต่พวกเขาก็สามารถก้าวผ่านไปได้ครับและนี่ก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนที่เราเด็กๆป๊าป๊าเราทำงานหนักเพื่อเรามาตลอดแบบไปขายของเป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนป๊าป๊าเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบแรงบันดาลใจให้เราแบบเออสู้ทำต่อไปเพราะว่าเหมือนป๊าป๊าเขาสร้างโรงงานให้เราแล้วแล้วเราก็เหมือนแบบอยากแบบทำให้มันดีเหมือนที่ป๊าป๊าเคยทำอะค่ะก็เหมือนแบบทำให้เรามีแรงฮึดสู้ไปต่อ